สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pitt Kitchen ค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่สีชมพูกันนะคะ สามารถทำขายที่ตลาดนัดหรือว่าหน้าโรงเรียนก็ได้ค่ะ กล่องละ 25 บาท เราก็จะได้กำไรประมาณครึ่งต่อครึ่งค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเต้าหู้นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้ค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมไว้นะคะ ก็มีพวกถั่วงอก กุ้ยช่าย แล้วเดี๋ยวเราจะนำเต้าหู้นี้นะคะ ไปทอดในน้ำมันค่ะ ทอดแค่พอเหลืองสวยนะคะ ไม่ต้องถึงกับแข็งจนเกินไปค่ะ และสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้โรยหน้านะคะ ก็จะเป็นไข่เส้นค่ะ เราก็จะใช้ไข่2ฟองนะคะ ทอดในกระทะ ซึ่งในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ แค่พอเคลือบกระทะค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ แล้วก็กลิ้งไข่ไปในกระทะ ให้เคลือบให้ทั่วค่ะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เมื่อไข่สุกแล้วเราเช็คดูด้านล่างนะคะ เหลืองสวย ไม่ต้องถึงขนาดให้ไหม้เกรียมนะคะ แค่พอเหลืองสวยก็พอได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราจะนำมาหั่นเป็นเส้นฝอยนะคะ โดยการม้วนไข่ก่อนค่ะ และตัดให้เป็นเส้นๆนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการผัดเส้นกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำผัดไทยลงไปนะคะ 200 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่สูตรนี้ก็จะใช้ 500 กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆซื้อเส้นหมี่แบบแข็งกรอบมานะคะ เพื่อนก็นำมาแช่น้ำก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาลงกระทะนะคะ แล้วเราจะตามด้วยซอสเย็นตาโฟนะคะ ใส่ลงไป 200 ml ค่ะ เราจะใช้แก้วตวงที่มีสเกลบอกปริมาณนะคะ ก็คือจะสะดวกกว่าการไปชั่งกิโลค่ะ ไม่ต้องชั่งกิโลเป็นกรัมให้ยุ่งยากค่ะ ใช้แก้วนี้ตวงจบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำกะทินะคะ 200 ml เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของกะทิเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดต้นทุนไปอีกค่ะ ผัดไปจนกว่าเส้นจะนิ่มนะคะ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนไม่ใส่กะทิก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มเติมค่ะ เพื่อเส้นกระด้างเนี่ยจะได้นิ่มตัวลงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรรสชาติปานกลางนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เส้นหวานขึ้น ก็สามารถใส่น้ำตาลทรายลงไปเพิ่ม 1 ช้อนโต๊ะได้ค่ะ และเราจะใส่เต้าหู้ที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปและตามด้วยถั่วงอกกับกุ้ยช่ายที่เราหั่นไว้แล้วค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้อาจจะดูว่าเส้นมันเปียกแฉะหน่อยนะคะ แต่เมื่อเราผสมกุ้ยช่ายกับถั่วงอกแล้วอะค่ะ เส้นมันก็จะกระจายตัวมันจะไม่แฉะค่ะ เราปิดไฟได้เลยนะคะ ก่อนใส่ถั่วงอกกับกุ้ยช่ายค่ะ เมื่อปิดไฟแล้วก็พอใส่ลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ สูตรนี้ใช้เส้นครึ่งกิโลนะคะ ต้นทุนผัดหมี่สีชมพูถาดนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 60-70 บาทค่ะ
แล้วก็เอาข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว แบบเผ็ดน้อยนะคะ
และไข่ฝอยที่เราทำไว้นะคะ ก็มาโรยหน้าตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ สำหรับน้ำซอสผัดไทยเราจะมีอยู่ที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้าชมแล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไก่ไข่ดาว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหมี่สีชมพู ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่อง Pitt Kitchen ค่ะ เจอกันใหม่ท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ